ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องปมหุ้นสื่อพิธา ขณะที่เคยมาร้องเรื่องนี้อยู่บ้างมีความเห็นยังไงบ้างครับวันพรุ่งนี้
ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมทำเรื่องหุ้นสื่อของคุณพิธาตั้งแต่แรกจนสุดขั้นที่ประชาชนจะทำได้นั่นคือมาร้องและคัดค้านในเรืองไกรนะครับมาตั้งข้อสังเกตกับกกตว่าพฤติการของนายเรืองไกรอาจเป็นการนะครับเข้าข่ายเป็นการร้องเท็จหรือไม่ท้ายที่สุดผมมาขอให้กกตปัดตกกระทั่งกกตดื้อด้านส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญทั้งที่ผิดวินิจฉัยผิดขั้นตอนต่างๆนะครับผมตามไปยังศาลรัฐธรรมนูญขอให้ศาลรัฐธรรมนูญปัดตกและตีเรื่องกลับมานะครับที่กกต นะครับเอาละนะครับผมก็น่าจะอยู่กับคดีหุ้นสื่อของคุณพิธามากกว่าคนที่ทำว่าความในศาลรัฐธรรมนูญให้กับคุณพิธาเสียด้วยซ้ำไป ผมฟันธงว่าคุณพิธาจะรอดหุ้นสื่อและผมมองว่าศาลถ้าดูแนวทางเนี่ยนะครับจาก ต่างๆเนี่ยนะครับ ผมมองว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะวินิจฉัยเป็นคุณกับคุณพิธาโดยปัดตกคำร้องคืนสภาพความเป็นสสให้กับคุณพิธาอ้างเหตุคำวินิจฉัยของศาลฎีกา นะครับ คุณพิธาจะเป็นสสแต่จะเป็นกี่วันสองอาทิตย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่กลับมาเป็นสสผมมองอย่างนั้นแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะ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 มองว่าคุณพิธาขาดคุณสมบัติความเป็นสสมันก็จะไปแย้งกับคำพิพากษาของศาลฎีกา นะครับโดยหลักแล้วศาลสองศาลนะครับเขาไม่ขัดกันหรอกนะครับโดยเฉพาะคำวินิจฉัยของศาลฎีกาที่วินิจฉัยแต่ในส่วนข้อเท็จจริงที่มันชัดเจนมากๆนะครับชัดเจนมากๆและประการสำคัญก็คือว่าเพิ่งตัดสินมาเมื่อประมาณสัก สามสี่ เดือนที่ผ่านมาผมมองว่าศาลฎีกาไม่ไม่หักนะครับคืนความเป็นสสให้คุณพิธาพรุ่งนี้นะครับผมมองอย่างนั้น อ่า
เพราะว่าครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้ศาลลงความผิดคุณพิธาพบหุ้นสื่อกังวลว่าด้อมส้มจะกลับมาลงถนนไหมครับ
เอ่อผมว่าน่าจะไม่หรอกมั้งครับเขาน่าจะรอประเด็นใหญ่มากกว่านะครับเพราะว่าประเด็นเรื่องหุ้นสื่อเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นประเด็นส่วนตัวนะครับวันที่สามสิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นเรื่องของพรรคนะครับทั้งพรรคอันนั้นอันนั้นไม่ทราบแต่ว่านะครับเรื่องของหุ้นสื่อเมื่อพรุ่งนี้นะครับน่าจะไม่มีประเด็นอะไรเกี่ยวข้องกับด้อมส้มเกี่ยวข้องกับมวลชนที่จะมาลงถนนครับ
ในกรณีที่พรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญสมมติว่ามีมีความวินิจฉัยเป็นคุณกับคุณพิธา
ครับ
จะมีการ ไล่บี้หรือฟ้องกับ นายเรืองไกรไหม
ตัวผมทำแล้วนะผมมายื่น ดี เอส ไอ ผมมายื่น ดี เอส ไอ ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะเพราะถ้าเกิดว่านะครับคือถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องดูว่านะครับในเนื้อหาสาระท่านไปแตะข้อเท็จจริงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับหลักฐานที่นายเรืองไกรเอามายื่นหรือเปล่าถ้าไปแตะส่วนนั้นสนุกเลยผมบอกเลยนะครับผมเป็นคนแรกที่จะจัดการกับนายเรืองไกรต่อซึ่งทำไปแล้วนะถ้าพูดถึงอ่ะผมยื่นนะครับข้อสังเกตให้กับกกตดูว่านะครับหลักฐานที่นายเรืองไกรเอามายื่นถ้อยคำที่นายเรืองไกรแถลงต่อกกต ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยนะครับเป็นเท็จหรือเปล่าดูอีกทีดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะสนุกเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับ ผมอยากโฟกัสไปวันที่สามสิบเลยดีกว่าผมมองว่ายังไงพรุ่งนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญจะคืนสสถานะความเป็นสสให้คุณพิธาแต่ผมมองไกลไปถึงเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่จะตัดสินวันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดผมจำไม่ได้ ผมอย่างนี้นะครับผมไปยื่นเรื่อง ยุบพรรคไทยภักดีของหมอวรงค์ ผมเป็นคนทำแล้วก็สถานการณ์ดูแล้วเนี่ยนะครับถ้าถ้ากกต.มีความเห็นนะครับไม่ส่งไม่สั่งไม่ส่งให้รัฐศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคไทยภักดี นั่นสนุกถ้าเพราะกกต.มีความเห็นนะครับ ส่งศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคกรณีของพรรค ก้าวไกลเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันคล้ายกันมากครับนั่นคือเป็นเรื่องของนโยบายมันต่างกับเรื่องหุ้นสื่อ หมายความว่าถ้านะครับกกต.ไม่ยุบไทยภักดีของหมอวรงค์แต่ไปยุบก้าวไกลด้วยเหตุหนึ่งหนึ่งสองอันนั้นสนุกครับเดี๋ยวผมตามต่อนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับทิ้งท้ายว่า ตัวหมอวรงค์ก็ดีนะครับหรือพี่น้องเสื้อเหลืองก็ดี นะครับมองว่าผมเป็นทนายความให้กับ พรรคก้าวไกลเป็นทนายความด้อมส้มเป็นทนายความให้กับคือความจริงไม่ใช่นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะครับเพียงตอบแต่ว่าผมผมออกมาต่อสู้เพื่อยึดหลักในหลักการประชาธิปไตยเห็นว่าพรรคก้าวไกลก็ดีตัวคุณพิธาก็ดีในหลายๆประเด็นเนี่ยนะครับเขาถูกกลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยออกมานะ
ส่วนตัวทนายอั๋นมั่นใจว่าพรุ่งนี้คุณพิธาจะรอดจาก
หลุดครับหลุดผมมั่นใจว่ารอดรอดครับรอด
เหตุผลอะไรที่ทนายอั๋นมองว่าส่วนตัวถึงว่าทำไมคุณพิธาถึงรอด
ทั้งข้อเท็จจริงก็ไม่เข้าข้อกฎหมายข้อเท็จจริงคืออะไรฮะ itv ไม่มีสภาพ ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ที่กกต.หยิบยกเอานะครับดูใบบริคณห์สนธิบริษัทของ itv บอกว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงบริคณห์สนธิหมายความว่าจดทะเบียนจัดตั้งเป็นหุ้นสื่อ นะครับต่อมา ไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเอาประเด็นนี้แหละในส่วนข้อเท็จจริงแล้วมองว่า itv เป็นหุ้นสื่อด้วยความเคารพกกต.เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับเขาดูกันแค่บริคณห์สนธิเหรอ นะครับคำว่าสื่อนี่ต้องอะไรครับต้องมีการกระจายเสียงแพร่ภาพออกอากาศนะครับชี้นำสังคมในตามที่แต่ละช่องแต่ละนะครับสื่อเขาต้องการจะให้เป็นอย่างนั้นแต่ itv ไม่มีเสียงอะไรออกมานะครับไม่เคยแพร่ภาพอะไรมาสิบหกปีแล้วเนี่ยมันจะมีสภาพเป็นสื่อได้ยังไงตามความหมายประเด็นนี้ศาล ฎีกาว่าไว้แล้วมีวินิจฉัยนะครับเป็นบรรทัดฐานไว้แล้วประการสำคัญที่สุดนะครับดูข้อกฎหมายข้อกฎหมายผมถามหน่อยถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยเราจะทำยังไงเราก็ต้องหยิบยกเอาคำพิพากษาของศาลศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์คดีนี้มีศาลฎีกาพูดไว้แล้วไม่ต้องไปเถียงอะไรเลยแปลกมากคดีนี้ครับไม่เคยมีใครเอาไมค์ไปจ่อไปถอไปถามนายอา อาจจะชื่ออะไรนะผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ คุณ อะไร ท่านท่านแก่แล้วเนี่ยนะครับไม่เคยมีใครไปถามความเห็นเลยว่าตกลงเนี่ยที่คุณร่างรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเนี่ยนะครับกรณีหุ้นสื่อการถือครองหุ้นสื่อของผู้สมัครดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยตกลงเป็นยังไงไม่เคยมีใครพูดถึงเลยนายมีชัยฤชุพันธ์นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมก็มองว่ามันไร้สาระครับ
ทนายอั๋นแล้วสมมติถ้าพรุ่งนี้คุณพิธามีความผิดขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้า
เอาผิดก็แกก็ไม่ได้เป็นสสอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ถึงกับยุบพรรค ผมเชื่อว่านะครับผมเชื่อว่าด้อมส้มเนี่ย เขาไม่ติดใจหรอกเขารอลุ้นวันที่สามสิบมากกว่า นะครับ